เป็นทหารของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันเป็นศัตรูเรานะ
และในเสือกเนี่ยก็ไม่ใช่ทหารธรรมดาทั่วไปนะเขามียศ เป็นถึงพระพี่เมียเสือกเราแล้ว
ได้ยินป่ะ
อึ้งเลย อึ้งเลยใช่ไหม
เออกิมกี่ไปเลย
และที่สำคัญน่ะในเสือกเขาจะมาทำเรื่องสำคัญให้กับเรา เรื่องสุริฉัน เพราะฉะนั้นแล้ว หยุดตีพระพี่เมียเสือกเราสักที
ยังไงหม่อมฉันก็ไม่ไว้ใจมันพี่ค่ะ
ทำไม
ก็มันเคยเป็นศัตรูไง
ต้องไว้ใจต้องไว้ใจนี่คือคำสั่งของเราไปพระพี่เมียเชิญเสือกได้เลยนะ เสือกให้เต็มที่เลยนะ
ใส่ใจ ใส่ใจ
อ่ะ ใส่ใจให้เต็มที่เลยนะ
ใส่ใจ
เรื่องของชาวบ้านนะ
จ้ะ
ไป
ไม่ไว้ใจมึงหรอกกูพูดเลย
อะไรเนี่ยเต๋อ
กลับบ้านไปเลย
ไปรับรางวัลกัน ทำให้เต็มที่เลยนะพระพี่เมีย
ขอบคุณครับ
ตั้งใจเสือกนะ
มาได้ยังไงอ่ะ
พี่ทวน
ไปทวนไหนคะฉันชื่อใหม่ค่ะ
มี อะ
ใหม่ค่ะ
ไม่อะไรเนี่ย
ขอบคุณแม่วนิดา
ใหม่ดาวิกาไงคะ
มึงนี่คู่แข่งกับใหม่ดาวิกา
อะไรครับพี่คะ
เก่ายามวิการนะมึงอะ
หน้าคงจะเหมือน
เฮ้ย
พี่เสือก
สุริชาติ
ฉันเองพี่ อย่าบอกนะว่าพี่มาช่วยฉันแล้วใช่ไหม
ไม่ได้มาช่วยเลย
อ้าวแล้วพี่มาที่นี่ทำไม
มาทำงานให้กับองค์นรสิงห์หน้าปาน
ฮะ มาทำงานหมายความว่ายังไง
องค์นรสิงห์หน้าปานน่ะใช้ให้พี่มาเป็นพ่อสื่อบอกรักให้เองนะเป็นรักกับองค์นรสิงห์หน้าปานให้ได้
อ้าวแล้วนี่พี่ก็ช่วยเขาอะนะ
ช่วย
ปะโถพี่เสือกนี่พี่ไม่รักฉันแล้วหรือยังไงกัน
ยังรักอยู่นะ
ฉันถามพี่จริงๆเถอะนะว่าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียหรือเปล่า
ยังอยากอยู่อยากจัดเลย
ถ้าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียพี่จะต้องไปฆ่านรสิงห์หน้าปานให้ฉัน
แล้วกูฆ่ามันตายได้จะทำยังไง
เดี๋ยวฉันจะเป็นเมียพี่เลย
โอ้โห ยอมเป็นเมียกูเลยใช่ไหม
ได้เลย เป็นเมียเลยนะ
อาบน้ำปะแป้งหอมๆเลย
ได้เลยจ้าสมุนน้ำแก้ว
ซุบซิบอะไรกันนะ
ฮะ
ไม่มีอะไร
กูซุบซิบกันบอกว่ามึงเหม็นมาก
ขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะ
ไม่อยู่เลยมึง
เนี่ยแล้ว
ขอบคุณพี่เอี้ยงนะครับแล้วก็ขอบคุณ
จะต้องได้แต่งงานกันพอดีเลย
ตายจะเถอะ
แม่วนิดา
เป็นไงบ้างพระพี่เมีย
ขอเดชะก็มันจะไป
ไปคุย
โอ้
พูด
กับสุริฉัน
โห
เฮ้ย
กูเห็นเลยกูอยู่ตรงนู้นกูยังมาทันเลย
อะไรอ่ะ จะเห็นได้ยังไง
มันจะเอามีดฟันฝ่าบาทพะยะค่ะ
ยังได้ยินพูดขอบคุณแม่วนิดาอยู่เลย แล้วอยู่ดีๆก็วิ่งมาตีพระพี่เมียเสือก
ก็มันฉันไม่ไว้ใจมันไง
มันหมายความว่ายังไงกัน
มึงใช่ไหม
เห็นไหมเนี่ยพระพี่เมียเขาตกใจจนไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ย ทำไมเราอิจฉาขนาดนี้อ่ะ
หม่อมฉันไม่เคยอิจฉาใครพะยะค่ะ
อิจฉายศเขาไหมเขาไปถึงพระพี่เมียเสือกเราเนี่ย
โอ้ยยอดอย่างน นี่ผมฉันก็ไม่อยากได้
อธิษฐานเลยชาติหน้าค่อยเกิดมาเสือกคนอื่นเขา
กูมีบุญไม่เท่ามึงหรอก
ไม่เป็นไรพระพี่เมียเราช่วยอยู่นะ
จ้ะ
ไม่เป็นไรหยุดเลยหยุดเลย
เออ เออไปเลยอ่ะเออไปเลยอ่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเอ่อนะกลับมาก่อนกลับมาก่อน ตั้งสติ
ผมจะไปพูดให้แล้วพระเจ้าค่ะ
ไปพูดกับสุริฉันเรื่องแต่งงานใช่ไหม
ใช่
สุริฉันว่ายังไงตกลงหรือเปล่า
อาจารย์ฉันบอกว่าตกลง
จริงเหรอ สุริฉันตกลงเหรอ
ใช่
ทำยังไงนะ
ตกลง
มึงคนที่ไหนเนี่ยตกลง
แสดงว่าเราจะได้แต่งงานกับสุริฉันแล้วแหมพระพี่เมียนี่เสือกดีจริงๆเลยนะเนี่ย
จ้ะ
เขาเรียกว่าเสือกได้เรื่องถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยเองดีกว่า
ใส่ใจ
นะจะได้ ถามให้มั่นใจไปเลยถ้าสุริฉันตอบตกลงก็จะได้จัดงานแต่งงานกันเลยวันนี้ เอ้า
มึงไอ้บัดซบ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
อะไรโอ๊ย
โอ้ มึงกล้าตีหัวหน้าอย่างนั้นหรือ
มานี่เลยนะ มึงไปตีหัวหน้าอย่างนี้ได้ยังไง สอนไม่จำหัวหน้าก็คือหัวหน้า ให้เกียรติหัวหน้าบ้าง พี่ขาพี่เสือกขาพี่เสือก
ฮะ
หนูแสบค่ะ
เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
เปลี่ยนเสือกเป็นแสบนะคะ
ไปนู่นเลยไปนู่นแยกย้ายเลยอิจฉาไม่เข้าท่า
ตรงนี้ลมเย็น
เออ จะคุยเรื่องสุริฉันก่อนเนี่ย
อยากอาบน้ำจัง
ไปเลย
ถ้าอย่างนั้นรออยู่ตรงนี้นะออกมานี่ก่อน ชื่อใหม่ใช่ไหม
ชื่อใหม่ค่ะ
จ้ะใหม่รอตรงนี้นะออกมารอข้างนอกกับในเสือกเฝ้าในเสือกเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับสุริฉันเรื่องแต่งงานถ้าสุริฉันตอบตกลง ในเสือกคิดเลยอยากจะได้อะไรและขอแล้วไม่ได้เลยเราจะประทานให้เดี๋ยวนี้
ได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าอยากได้เมียเดี๋ยวจะประทานใหม่ให้เลย
ไม่ต้องปฏิเสธนะครับ
มีเก่าๆบ้างไหม ใหม่ไม่ค่อยดีเลย อย่าอยู่เลยมึงนรสิงห์หน้าปานกูจะคอแทงข้างหลังมึงทะลุถึงหัวใจ
สุริฉัน คือ เอ้าพระพี่เมียเข้ามาทำไมเนี่ย
เอาคือกระหม่อมฉันจะมาดูว่ามันจะรับรักหรือเปล่า
อ๋อ แสดงว่าก็ลุ้นไปด้วยกันใช่ไหม
รู้นะที่
แต่ว่าไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวเราน่ะจะขอคุยกับสุริฉันแบบ ส่วนตัวสองคน
แต่เลย
พระพี่เมียไปรอข้างหน้าก่อนนู่นไปอยู่คู่กับใหม่นู่นอ่ะไปรอนู่น
จ้า ไม่ออกไปทะลุก่อนไป
พี่เสือกทำไมไล่ใหม่อย่างนี้ล่ะคะ
ไปทะลุก่อนไปเลยไป
เป็นคนที่ไหนทำไมพูดแปลกๆเนี่ย ออกไปข้างนอกก่อนออกไปข้างนอกก่อน ไม่ต้องเข้ามาเราเขินเข้าใจไหมเนี่ย รอตรงนั้นแหละ
จะอยู่ระมึงตายสะเถิดจ้า
อะไรบ้าพี่เมีย
มาดูด้านเรา
ไม่ต้อง ไปรอข้างนอกเราเขินเข้าใจไหม
โอเคโอเคโอเค
อย่าเข้ามานะ
ได้เลย
คือ
พี่เสือกเป็นไรอะพี่
เดี๋ยวไป
พี่เสือกขา
ตามไปดูเข้าไป ปวดหัวเลย สุริฉัน เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าเรานรสิงห์หน้าปาน ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย จากที่เคยห้าวหาญและเหี้ยมโหด แต่ว่าตอนนี้ หัวใจของข้ามันเปลี่ยนแปลงไปมากเหลือเกิน มันกลับอ่อนโยนขึ้นทุกวันทุกวัน ความรู้สึกเหล่านั้น มันทำให้เรา นึกอยากจะมีใครสักคนหนึ่ง ที่คอยอยู่เคียงข้างคอยปลอบประโลมเราทุกเวลา และคนคนนั้น คนที่ทำให้ความรู้สึกเรามันเปลี่ยนไป คนคนนั้นก็คือเจ้า สุริฉัน มันพอจะเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเจ้าจะรับรักข้า นรสิงห์หน้าบาน
ลิ้นไม่มีกระดูก เจ้าอยากจะพูดอะไรเจ้าก็พูดได้ เจ้าฟังคำของเราไว้ให้ดีนะ ชาตินี้ทั้งชาติ เจ้าจะไม่ได้ยินคำว่ารัก ที่ออกจากปากของเราสุริชัน เพราะว่าเราเกลียดเจ้า เจ้าได้ยินไหม ว่าเราเกลียดเจ้า
คำก็เกลียด สองคำก็เกลียด แล้วเราจะต้องทำยังไง เจ้าถึงจะยอมรับรักข้า เจ้าบอกข้ามาสิ สุริฉัน
สิ่งที่จะลบล้างความแค้น ที่มันอยู่ในใจของเราสุริชัน นั่นก็คือเลือดในทรวงอกของเจ้ายังไงล่ะ
เลือดจากทรวงอกของเราอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เราจะบอกให้เจ้ารู้เอาไว้นะ สุริฉัน ต่อให้เจ้ามีโอกาส ได้ฆ่าเรานรสิงห์หน้าปานเป็นร้อยครั้งพันครั้ง ก็คงไม่มีวันที่เจ้า จะได้เห็นเลือดจากทรวงอกของเรา เพราะว่าเราคงกระพันฟันแทงไม่เข้า แต่ในเมื่อมันเป็นความต้องการของเจ้า ก็ได้ สุริฉัน เรานรสิงห์จะยอมคลายเวทมนต์พระคาถา เพื่อให้เจ้าได้ทำร้ายเราอย่างที่ใจของเจ้าต้องการ เจ้าจงจำคำของเราไว้นะ ยามใดที่เราคลายเวทมนต์พระคาถาแล้ว สุริชัน ดาบเล่มนี้ เจ้าให้ดาบเล่มนี้ ดื่มเลือดจากทรวงอกของเรา นรสิงห์หน้าปานได้เลยสุริชัน
อย่าท้านะ สิ่งหน้าบ้าน จะเป็นคนเลือกเองนะ
พี่อยาก ได้น้อง เป็น เมีย พี่ขอเสีย สละ จะขอเลือดในอุรัก หากน้องคิดจะ ทำร้าย ถ้าพี่ไม่ตาย น้องต้องไปเป็นเมีย
จะตายแล้วจะหวังอีกเหรอ
จะสัญญาได้หรือเปล่า
ก็ได้ข้าให้สัญญา
จะสัญญากับข้าแล้วนะ สุริชัน ถ้าพี่ไม่ตายน้องต้องไป เป็นเมีย อย่าให้เสีย คำพูด พี่พอใจ ให้พิสูจน์ จะขอพูด ง่ายๆหากสุริฉัน อยากได้ พี่จะให้ โลหิต ถึงแม้จะเสีย ชีวิต พี่ก็คิด ถวาย จงแทงหัวใจ ให้ได้ระดับ พี่จะขอ หลับ ตา ตาย
แล้วหยิบมีดขึ้น มาเถอะ จะยกมือ ขึ้นแท ง จะเห็น เลือดแดงๆเหงื่อ สุดแรง สุดไหล นึกถึงพ่อ แก้วแม่แก้วที่แน่แน่วเสียก่อนหากกลัวตายใจอ่อนบอกลา ก่อนก็ได้ จะแทงให้ดิ่ง ไม่ตามอยากรู้ใจดำเพียงใด ตาจะ เจอสิ่งหน้า
ด้วยความโมโหจ้วงแทงไปที่
ไม่นะ
ทรวงอกของราชบุตร
เราไม่ได้ทำ
แล้วราชบุตรก็วิ่งหนีไป
สุริฉัน โอ๊ย สุริฉันโอ๊ย ช่วยเขาด้วยในเสือก
พง
เต๋อ
พระบาท
เป็นไงบ้า
ช่วยเราด้วย
ง
องค์ท่าน
สุริฉัน
พองค์ท่านไปพลาดท่าไงให้สุริฉันแทงทำไมไม่แทงสุริฉันก่อน
โอ๊ย
จะบ้าหรือไง
ป้องกันตัว
ไม่ได้เขาไม่ทำผู้หญิง
เต๋อช่วยเราด้วย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ดูเล่งเต้งเต็งอะดูเล่งเต็งเต็ง
ตำรวจลิเกคนที่เสพ นี่ชี้ตัวแม่งเลย
กลายเป็นควายธนูไปซะแล้ว
หมาค่ะหมา
มาองค์ท่านเป็นยังไงแล้วทำไมไปโดนสุริฉันแทงเขาล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ด้วยความรักที่เรามีต่อสุริฉัน เราจึงยอมคลายเวทมนต์พระคาถา เพื่อให้สุริฉันได้เห็นเลือดจากทรวงอกของเรานรสิงห์หน้าปาน
โอ้
เราไม่เคยเจ็บแบบนี้มาก่อน เราคงไม่รอดแน่เต๋อ
ขอเดชะฝ่าพระบาท
เราเจ็บเหลือเกิน
พระองค์ท่านตายไม่ได้นะพี่ค่ะ
เราต้องตายแน่ๆ
ถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านตายไป และใครล่ะ จะเป็นพระเอกคณะนี้ นอกจากเกล้ากระหม่อมฉัน
ผมฉันก็คงเลิกเล่นลิเกไปเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่เล่นลิเกต่อเหรอ
ไม่ได้ ถ้าใครเป็นนางเอกอะ
นั้นกูยุบคณะ
จะรีบยุบไปไหนยังไม่ได้ตั้งกำนนเลย
นางเอกหน้าแก่กว่าพ่อแก่อีกนะ
ผมท่านยังไงดีพระเจ้าค่ะเฮ้ยแล้วไงเขาโดน
ขอได้ชาฝ่าบาทพระองค์ท่านลืมไปแล้วเหรอว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีวิชาที่เก่งกล้ามากเพียงแค่หยิบมือเดียวก็สามารถสมานแผลของพระองค์ท่านได้พี่ค่ะ
รีบไปเอามาเลยเร็วๆเข้า
นี่แบบมา ไม่น่าเชื่อ ว่าอย่าง
ตุย
เร็วเยอะแม่
ยาก มึงก็เดินวิ่งไปเอามาสักหน่อยเมื่อก่อนมึงยังวิ่งได้เดี๋ยวนี้ขี้เกียจ
หัวเข่ากูมันไม่ดีแล้วกูพกยาแพรกไว้ในกระเป๋าตลอดเวลาเพื่อออกไปกักอะไร
เฮ้ย พี่เต๋อย่าแพ็กเหรอมึงเผาหญ้ามาด้วยนะน่ะ
ทำไม มันเป็นหญ้าแห้ง
เหรอคิดว่าหญ้าไหม
มึงนี่ก็พูดให้คนเขาคิดนะ
หญ้าไม่นะไม่เท่าไหร่แล้วกลัวจะไม่ใช่หญ้าสิ
มันอะไร
หญ้า
ยาแพรก
ครับพี่
แพรกผมว่าพกติดตัวตลอด
ขอบใจมากนะ ลืมไปเลย ว่ายาแพรกสามารถสมานแผลเราได้
รีบกินระวังปิว
แหมอีสันขวาน
แหมได้หยิบมาหยิบมือหนึ่งเลยนะ โอม
อย่าเป่าส่งเดชสิ
อ้าวปลิวไปซะหมดแล้ว
ย่ามึงเยอะฮี
เอาเหรอ
ตึง
โอม
ไม่ต้องเป่าแล้ว
กำไว้แล้ว
อ๋อ
สาธุเพียง เจ็บแล้ว
ข้างนู้น
ข้างนี้เหรอ
โอ้
เป็นไง
เหมือนคนจักรแล้เปียบเลย
เลือดหยุดไหลแล้ว
วิชาพระองค์ท่าน
เราเกือบตายไปแล้ว
แข็งแกร่งมากพี่ค่ะ
ขอบใจมากเลยนะ ขอบใจเจ้ามากจริงๆเต๋อ เราลืมไปสนิทเลยว่าหญ้าแพรกมันสามารถสมานแผลเราได้
พี่ค่ะ
ถ้าหากว่าเราไม่ได้เจ้าเตือนสติเราต้องตายแน่ๆเลยขอบใจมาก แสนรู้จริงๆดีนะเนี่ย
จะเขาได้มาจากไหนเนี่ย
ฮะ
ได้มาจากไหน
ไปเก็บมา
ที่ไหนอ่ะ
กองขยะ
อุ้ย
พ่อเขาเอามาทิ้งไว้
แล้วไปไหนอะพ่อเขาอะ
พ่อเขาก็ไปกับผู้หญิงเลย
เอ้า
มดกำลังเจาะตาเลยลูกเอ้ยลูกเต๋อ อย่าฉี่ใส่ตัวเองนะลูก
องค์ท่านแล้วยังไงต่อดีแล้วพระเจ้าค่ะ
กูยังเป็นคนอยู่ใช่ไหม
ขอบใจมากเลยนะ
พี่ค่ะ
ก็เราไม่ตายแล้วไง
ไม่ตายแล้ว
แล้วจะทำยังไงเนี่ยสุริฉันหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
กลับบ้านกลับเมืองไปแล้ว
จะทำยังไงสุริฉันถึงจะรู้ว่าเราไม่ตายเพราะว่า เราไม่ตายสัญญา
สัญญา
สัญญา
ทำไม
ใช่แล้วในเสือก สัญญาสุริฉันสัญญากับเราเอาไว้
สัญญา ว่า
ถ้าหากว่า เราไม่ตาย สุริฉันจะยอมมาแต่งงานกับเรานรสิงห์หน้าปานชายโยสุริฉันรอเราก่อนกลับมานี่ก่อนสุริฉัน
เดี๋ยว ลงไม่ต้องไป
ทำไมเราจะไปตามสุริฉันกลับมาแต่งงาน
ผมท่าน รออยู่นี่เดี๋ยวกำลังจะไปตามสุริฉันกลับมาเองพระเจ้าค่ะ
พาสุริฉันกลับมาให้ได้นะ
รออยู่นี่แหละ
รีบมานะอย่าให้รอนานนะ
รออยู่นี่อยู่กับพวก
บอกเอง
ไป
รีบมานะ
ปล่อย
อ้าวเฮ้
รีบไปนะพี่ไปไหมเนี่ยครับองค์
สุริฉันต้องกลับมาแต่งงานกับเรานะ
ไอ้เสือกรีบวิ่งเลยครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร